สวัสดีครับในช่อง TeeteeCH นะครับ วันนี้เราก็จะมาลอยกระทงกันนะครับเพราะวันนี้วันที่31แล้วก็เป็นวันฮาโลวีนด้วย เย้ อีกแล้วนี่อันนี้เรามาลอยกระทงกันเห็นไหมเสียงเย่มันดังไม่มีอะไรมากก็ เอ้ยและเดี๋ยวผมขอถ่ายตรงนั้นให้ดูดีกว่าทางเดินสวยมากไป เสียงดังมากเลยคุณผู้ชม เสียงอย่างดัง
ถ่ายไว้ให้เอาอันนี้ออกมา เอ้าไม่ใช่ เอาออกมา เอาออกมาเอาออกมา
ดูทางนี่สวยมาก ส่วนน้องเอฟครูช่วยทำอันนี้ก็ทำเองที่เหลือทำเอง มานี่มานี่มาโชว์กระทง พี่ทำไมพี่ปรับตรงนี้หน่อยมันเอียงแล้วเนี่ย ตรงนี้จะหักเนี่ย เสียบลงไปลึกๆเนี่ยเหมือนพี่ เอาจุดไฟแล้วแม่จะถ่ายรูปให้ ไปแล้วไม่ถ่าย อุ้ยทีก็ทำสวย หนูสวยเหมือนกันเฮ้ยคล้ายๆกันเลยทีเนี่ย เนี่ยพี่อะถ้าเกิดว่าพี่อะให้ใครให้เพื่อนสอนใช่ไหม ให้ครูสอนเทียนแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้อะ ใกล้ๆอะ จุดไฟ
จุดไฟจุดไฟ นี่ไง นี่นี่
แม่ถ่ายตอนอยู่ในน้ำ จะได้ถือให้
ถ่ายกับลุงก่อนแล้ว ฮึบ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  เอ้า ก็ดูไปผู้เลยโดนมาอยู่ เฮ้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 
อยู่ไหนพี่
ไป มาครับ อย่าไปอย่าไป เฮ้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 ย
เอ๊ะ
เอ้าไมซันก็มา ใครไม่มีกระทงนะครับ
พ่อไม่ได้ลอยเลย
ด้านหน้ามีกระทงขายนะครับผม
เอาไหนไปออกไปด่านซ้ายมาทำไมเนี่ย
ไปซื้อของกิน มืด
ไปซื้อของกินแล้วก็กลับมา ลูกอ่ะ
เฮ้ยดูกระทงตรงนั้น
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้อ่ะถือ อ่ะ อันนี้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอ
เอา
ถ่ายรูปสักหน่อย
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายรูปได้
A few moments later.
อ่ะไปถ่ายไป
พี่เทียนดับพี่เทียนดับ
แข่งไปเลยไม่ดับหรอก
อันนี้ไงจุดให้น้องหน่อยลูก
พี่เทียนดับ
ไปเดี๋ยวแม่จะอ่านให้หรอก พี่ไปตัดต่อนะ
บังไว้บังไว้
ไปเดินลงไป
บังไว้พี่บัง
ไม่เป็นไรเข้าไปต่อตรงนู้นก็ได้ลูก ไปพ่อพาลูกไปตะไปลอยหน่อย
ดับไปกันเลย
ไปเดิน ไปเลยไปเดินไปเลย
โอ้ยจะกลับมาไม่
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่ยังไม่ได้เอาออกเลย
แล้วศิลาไปไหนลูก อ๋อนู่นกลับแล้ว
เดินเล่น
อยากจุดแล้วอยากจุด ขอจุดอีกก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ไปจุดไป
พี่ไม่ไปจุดเทียนกันอีก
ได้ตรงนั้นก็มีเนี่ยเห็นไหม เป็นไงครับมาลอยกระทง
ขอพรแล้วก็ลอยไป
ไฟจุดไฟก่อน จุดไฟกับพี่กะทิก่อน
เสร็จปุ๊บบังก็อย่าหา เออได้
เออ หันหน้ามายืนตรงนั้นแล้วหันหน้ามาหน่อย อากะทิลงไป อ่า ทีเงยหน้าหน่อยลูก
ดูว่าไม้สั่น
ไปเลย
มาทดสอบกันว่ากระทงมันจะลอยหรือจม ลอยอยู่แล้ว
ไม่สั้นถอยหน่อย ลงไป
นี่ก่อน โอเค ได้ ไปขอเข้ามาแล้วก็ ไป
อันนี้บางคนตรงนี้
ไป
ไหนไหน
บางคนน่าติดดูดิ
เอายกขึ้นก่อนสิ
ไหน
ดูกระทงดิ
ฐานก่อน เข้ามา
มันบางคนคว่ำอะบางคนอะ
อะไรจ๊ะ
นั่งลง
มานั่ง
เทียนจะดับ
กะที่
ไม่เป็นไรหรอกมันนี่ไม่
มีจุดอยู่ตรงนี้อยู่ไม่เป็นไรเนี่ย
เสร็จยัง เสร็จแล้วก็วางลงครับไปพ่อจับไว้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องทำก่อนเดี๋ยวพ่อจับ เดี๋ยวหนูจะเพิ่งเอาทีละคน เอามือผลักกันไปงี้
ปัดไป
ไม่เป็นไร ทีมจะลอยไปไกลไหมเออกวักน้ำไปลูก
โอเค ระวังตก นี่จุดยัง ขยับดูเอานะ พ่อดูที่กัน มาที่มาฝั่งนี้ลูกมาที่ลุกขึ้นแล้วเดี๋ยว
นาทีลูกมาเดี๋ยวแม่จะกวักให้
ไม่ติดกระทงสั่นไปนู่นละ
อาที มาจับโทรศัพท์เดี๋ยวแม่จะกวักไปให้ไกลๆ
เดี๋ยวมือเปียก
นี่ติดกระทงสั่นไปนู่นละ นู่นอะ
ไหนไม่กระทงสั้นนั่นเหรอ
ใช่อันนั้นอะที่ลอยอะ
อันไหนอันไหนอันนี้เหรอ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ก็พูดเอาคิดในใจ มาขอบคุณแล้วก็
เช็ดกล้องแป๊บนึงกล้องเปียก
จะอธิษฐานก็ได้หรือไม่อธิษฐานก็ได้
มีกระทง
แล้วก็ลอยไป ไปพ่อจับไว้ไม่ต้องตกไม่ต้องกลัวตก ไป แล้วก็มือผลักไป โอเค
สวัสดีพี่ เฮ้ยชนกันเลย ไปเลย
โอเค
เราไปกันเถอะ ไปแล้วไอ้เมียของใครเป็นรูปไดโนเสาร์
ไปด้วยกัน
นั่งดูก่อนก็ได้นั่งดูน้องก่อนก็ได้
ไดโนเสาร์โพนี่ไม่รู้
ว่าที่พวกเราจะไปด้วยกันพวกเราจะไม่ทอดทิ้งกันเวลาเรามีปัญหา
โอ้ไปคู่จริงด้วยอ่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะตบตีกันอีกครั้ง
ตบตีแล้วเราก็
ว่าที
ตบตีแล้วเราก็จะจม
ใช่แล้วเราก็จะจมเพราะว่าเราไปชนกันเยอะเกินไป โอ้มีเครื่องลงเต่าด้วยโอ้ยนี่มันเป็นแพ็คคู่จริงด้วย
แพ็คคู่
เทียนพี่ดับแล้ว
ไม่เป็นไร
คู่เลย บ๊ายบาย
โอ้ กระทงไหม
โอ้ยกระทงไฟไหม เฮ้ยกระทงไหมกระทงไหมมองไม่เห็นอะทีพี่สายตาสั้นซูมซูมซูมโอ้โห มองไม่เห็นเห็นอยากเห็นกระทงไม่ชัดเจนมาดูในกล้อง
ใช่
หาย
หายไปไหนอะที
หายไปแล้วเดี๋ยวหากันหากัน
นั่นน่ะ
ควันลอยๆมา
นั่นน่ะ
นี่นี่ นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
นี่ไง
นั่นแหละ
ไฟไหม้เลย
เฮ้ยไปไหนแล้วของทีทีอะ
ว้าวพวกเราแยกทางแล้วทีบ๊ายบายแยกทางแล้วพี่ติดอยู่กับใครเนี่ย
ไม่รู้
ติดกับใครไม่รู้เนี่ยของกะทิ
เขาไปไกลนู่นแล้ว
โอ้เหรอไหนซันไปไกลจังนะซันอยู่ไหน
น้องเขาไปนู่นอ่ะลอยไปนู่นแล้ว
อ๋อนี่เหรอ
เขาลอยไปนู่นแล้ว
อ๋อ
นั่งเต่า
อันนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำเองเหรออยู่กับใครเนี่ยทำเองหรือครูช่วย
เอาไฟเอา ไฟหมูไฟเริ่มดับแล้วดูดิ
เออเพราะว่าแบบเริ่มจมน้ำแล้ว เมื่อเช้านี้ไปไกลจังทำไมพี่ยัง เมื่อเช้าเขาก็เลยได้ดูคลิปไอ้กระทงวันลอยกระทงเท่ากับอิลูมินาติด้วยก่อน
จริงเหรอ
เออ
ไปได้ไงก็ดู
ทีเราคลิปใหม่แล้วก่อนที
ให้น้องยืนเดินได้
ทีเราคลิปใหม่แล้วก่อน
นี่จับนี่
คลิปใหม่แล้ว
เออจับแม่ไป
แล้วเดี๋ยวตอนไปนู่นเลย
ถ่ายรูปน้องหน่อย มันจะลื่นตกมาลูก
เดี๋ยว แม่เดี๋ยวหนูจะขอถ่ายรูปกระทงหน่อยกระทงหนู แม่ถ่ายรูปกระทงหนูก่อน หาก่อนกระทงผมอยู่ไหน
พี่
กระทงเขาอยู่ไหน
ไม้หมดแล้ว
อยู่ไหนอะ
โอ้ยอยากพาอยากลอยกระทง ให้ยายไปซื้อมาให้
เดี๋ยวยายไปซื้อให้ครับ
เดี๋ยวยายไปซื้อมาให้ลูก
กระทงไปไหนแล้วกะทิเห็นกระทงไหมของพี่อยู่
กระทงเขาไปไกลนู่นแล้ว
ของเขาเหรอ ของผมเหรอ
เขาไปไกลนู่นแล้ว
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ไม่ทีไปนู่นแล้วกะทิอยู่นี่
อ้าวเร็วจังเลย
กระทงไปนู่นแล้วก่อนอ่ะ
พี่บอกว่าผมไม่รอหรอกกะทิติด
นี่ไงน้องกันไปนู่นแล้ว
ที่ไปติดไง
อันนี้ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวของกีฬาเดี๋ยวให้ยายไปซื้อให้
อันนี้ป่ะ น่าจะมี
ไปนู่นแล้ว
อันนี้น่าของผม เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะอันนี้โอ้นี่นะอันนั้นอันนั้นของพี่ติดอยู่เลยอ่ะพี่ติดอยู่ใครให้ดูนี่ ของผมอันไหนอ่ะ นู่นเหรอ ลอยไปไกลเลยอ่ะหนูยังติดแงกอยู่เลย
นู่นน่ะดอกไม้สีม่วงอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อ
แซงไปแล้วนู่นแซงไปแล้วนู่นน่ะ
แซงใครสันเหรอ
น้องซันอ่ะน้องซันนำอยู่เลยน้องซันนำอยู่เลย
หนูยังติดแงกอยู่เลยแม่อันดอกอันนี้เหรอแม่อันนี้เหรอแม่แม่ดู
นู่นนู่นนู่นไหน
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไฟเย็น
แซงแล้วแซง
ไฟเย็น
เฮ้ย ไฟเย็นเหรอ อ๋อเคยเห็นในการ์ตูนหนังสือการ์ตูนอยู่
แป๊บนึง
โซน่าคนซ้าย
ฮะไปมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ลอย
รูป เอฟอันนั้นผมเหมือนรูปไข่เลย
เอียงเอียงเอียง
ทีพี่ติดแงก เอาหางผมไม่เจอ โอ้ยนู่นเหรอ
แซงไปแล้ว
แซงซันแล้วเหรอ นั่นเหรอของผมอะแซงซันแล้วเหรอ
เขาสอนไปนู่นแล้วทุกคนอ่ะนู่นอ่ะ
แน่น่าจะหากัน
เดี๋ยวยายไปเอาให้อยู่ลูกแป๊บนึง
หาไม่เจอไม่ได้ดูว่ากระทงอยู่ไหน
ไปเต้นกัน
นี่เหรอ นี่เหรอ
ขี้เกียจ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวรอคุณยายมาให้ลูก
อันนี้อ่ะเอาให้มืดอันนี้ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไกลมากเลยเหรอ
แม่ไปตรงนั้นได้ยังไงอะ
แม่ทำไมชีวิตจริงมันมืดมืดๆแต่ทำไมพอมาดูในกล้องมันสว่างอะเนี่ย สว่างมากดูของจริงเลยมืด
ของหนูมีโหมดกลางคืนไหมเนี่ย เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะ
ก่อนเอาคลิปไปมันนานเกินไปดูก่อนเดี๋ยวรอน้อง
A few moments later.
โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาไม่ถึง
ลอยกระทง
ไม่ถึงชั่วโมงมา เรามาลอยกัน
ได้เลย เดี๋ยวพี่วาด fan art ฮาโลวีนให้ วันนี้วันที่ 31 ใช่ไหมวันที่ถ่าย
ใช่วันที่ 31
ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ส่ง fan art ฮาโลวีนให้
ใช่ เพราะวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนฮาโลวีนพอดี ตอนแรกว่าจะใส่หน้ากากมาลอยกระทง แต่ว่าลืม เสียดายมาก
แต่ทีไม่แน่พี่อาจจะ
ในหน้ากาก
แต่ไม่เป็นไร
หน้ากากในคลิปดาเมดาเมนั่นแหละเออ
เราดูท้ายคลิปแล้วกันว่าพี่ได้
หน้ากากอันนั้นครูพาทำถ้าวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวหาแสงอ่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้ามีงานอะไรอีก มีเทศกาลอะไรมีอีก ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
หน้าแดง
บาย
รถไฟรถทำให้กลายเป็นสี
อ่ะศิละขอจบคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย
บาย เดินชนแล้วเดินชนแล้ว